สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทากะครับ
เอจังค่ะ
Omiyage Japan เอจัง
อ้าว
あの今日はね
อืม
花火しませんか？花火。
มานาบิ
うん。花火わかる？花火ก็คือดอกไม้ไฟครับ
โอ
อืม
้
เอจังเคยดูดอกไม้ไฟที่ญี่ปุ่นเปล่า
เคยดูหนึ่งครั้งที่โอซาก้า
อืมทากะพาไปใช่ไหมแต่มือนี้สถานการณ์โควิดก็เลยอีเวนต์ดอกไม้ไฟไม่มี
อืม ใช่ อืม
ก็เลยเราอยากทำดอกไม้ไฟเองครับ
ได้เหรอ
มีขาย
เอ
ใช่ที่เซเว่นหรือว่าร้านขายยามีขายครับ
อ๋อ
สำหรับดอกไม้ไฟเล็กๆหลายชนิด
เอ๊น่าสนใจจัง
สวยนะ
เออเออเออ
นัตโตจะตกใจแน่นอน
เออเดี๋ยวจัง
ใช่ไหม
เออ
โอเคก็เลยวันนี้เราทำดอกไม้ไฟที่แม่น้ำกับทุกคนครับ
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ทากะจะเข้าไปในเซเว่นก่อน เอกับทากะจะส่งเงินให้ที่บ้านที่ไทยทุกเดือนนะคะ แล้วก็เป็นเงินจากรายได้จาก YouTube ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ทากะช่วยด้วยส่วนหนึ่ง ก็ดีใจมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิป Omiyage Japan นะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ โอ้โห
ありがとうございます。
โอ้โหช้อปปิ้งเนี่ยคนนี้โอ้โห
อยากซื้ออะไรเหรอ
อยากซื้อปลอกคอเย็นค่ะหน้าร้อน เรามาที่นี่นะคะ เพชรพาราไดซ์ นี่อยู่นี่ค่ะค่ะโคโค่นี่ไงเราซื้อที่นี่ไงสนุปปี้
あ、それな。うん。
อันนี้มันมี cooler เย็นค่ะข้างบนแบบว่า
うん。
เวลานัตโตร้อนใช่ไหม
พันบาทสามพันหนึ่งพันบาทちょっと待って、ちょっと待って。
นี่ไงนัดจังที่นอนเหมือนนัดจังเลย อุ๊ย ลายใหม่เป็นลายแตงโมนะโตะโอ้ยน่ารักมากเลย อันนี้ของนัดจังมีที่บ้านนะคะ อันนี้ลายใหม่เป็นแตงโมโอ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ดาชินะครับ แล้วก็ต้มแล้วก็ต่อไปน้ำตาลนะ น้ำตาลประมาณสองดีไหมเอออันนี้จะเป็นน้ำหวาน ต่อไปใส่ซอยซอส อืม โลแห้งแห้งนะ อันนี้จะเป็นเค็มหวาน กินกับส้ม
เมนูหน้าร้อนของบ้านเรานะคะ อีกอันนึงที่ชอบมากๆก็คือเมนูโซเมนนะคะ ซึ่งมันราคาถูกแล้วก็อร่อยแล้วก็เย็นสดชื่นนะคะ ก็จะมีแค่เส้นโซเมนแล้วก็ซุป ซุปโซเมงนะคะ อันนี้แค่สามสิบบาทค่ะ กินหนึ่งครั้งก็โอเคสามสิบบาท แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็เห็ดของทากะ เดี๋ยวตอนนี้นะเราจะต้มเส้นโซเมน ต้มเส้นหนึ่งนาทีครึ่งค่ะ
はい。あ。はい、ごめんなさい。はい。チェリーあ、น้ำน้อยเปล่าหนึ่งนาทีครึ่งนะ
เมนูเย็นแต่ว่าตอนทำร้อนจัง
ใช่ใช่ที่หลังนะที่หลังใส่น้ำเอง
ร้อนอ่ะ
จริงๆใส่น้ำแข็งดีกว่านะ
อ๋อ
มันไม่มีใช่ไหม ที่เห็นก็อร่อยกว่า
คุณลูกค้าค่ะ อุ้ย
น้ำแข็งไม่มีใช่ไหม
อืม น่าจะไม่หิวเลยเหรอ อุ้ย
よいしょ。で、ล้างน้ำนะ
อืม
ไม่ก็เย็นนะน้ำตอนนั้น冷たくない。ต้มเป็นเย็นนะปกตินะต้องใส่น้ำแข็ง
อืม บ้านเราไม่มี
อืม
เหมือนทำขนมจีนเลยค่ะ
ใช่ไหม
เออ
แต่ไม่เป็นคุณก็ตัวไหนจ้ะ
อืม
よいしょ。うん。よいしょ。車。
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
อาหารของเรานะ
ครับそうめんกับสลัดนะ
อ่า
อืม ต้องใส่ต้นหอมครับ ลืมแล้ว แล้วก็เอ่อชีตาเกะอันนี้ อันนี้กินซูชิก็ได้บนในนี้ก็ได้
อืม
อืม でยังไงก็ต้องกินสลัดก่อนใช่ไหมครับ อืม อืมซอสกระเทียมอันนี้ อืม
ลูกค้าไม่ว้าวเลยอ่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์
อืม <laughs>
<laughs>
はい。じゃあせんこんな。 <laughs>
ลูกค้ามาแล้ว
何してもよし。これで、
อืม
スープกับต้นหอมนะ
ค่ะ
แบบนี้い
อืม
ただきます。อืมうまっ、なろまれよ。
อืม
อืมเอ้ยじゃあ、じゃあเอานะ นี่คนไทยทำได้นะขายそうめんก็ขายแล้วก็อันนี้ก็น่าจะขาย อืม ต่อไปอยากกินเห็ดกับโซเมนนะครับこれでใส่ในนี้ใส่ในนี้でこうです。いただきます。うん。お。うん。
แล้วก็ต่อไปนะคะ กิจกรรมหน้าร้อนที่เราจะทำกันคืนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะออกไปเล่นดอกไม้ไฟกันนะ
よしよしよし。
เย
よし、花火、花火、花火。
้ ฮานาบิ
นี่ครับเราซื้อมาสวยไหม
เขาเรียกว่าอะไรภาษาญี่ปุ่น
これは花火。
ฮานาบิ
花火。
อืม
花火แปลว่าดอกไม้ไฟนะ
ค่ะ
すごいでちょっとやってみようか。
อืม
長いって、なんなんかぼ。じゃあ、眉เท่าไหร่นะ
อืม
โอเค
いくらですか
これごひゃくえん。
ห้าร้อย
ห้าร้อย円。
อืมร้อยห้าสิบบาท
うん。うん。
อืม
やってみよう。
อ่ะ
よし。やってみよう、なっちゃん。
แต่จังยังไง
<laughs> 何これ。
น่ากลัวมากเลย
タゲ、なとなと。たすいけよ。うわ、ピーや。うわ、ピーや。ピーピー納豆や。
ตอนนี้นะคะทุกคนประมาณเที่ยงคืนทากะเพิ่งเลิกงานมานะ แล้วก็ทากะซื้อมาฝากเอจังนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน
よっしゃ。
มืดมาก ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ แถวบ้าน
よっしゃ。ちょっと何
อืมนี่
どれがいいかーって。うーん。
<laughs> เหมือนที่ไทยเลยอ่ะทากะใช
あまか僕はสามสิบวิห้าสิบวิ
่ อืม
เอ่ออันนี้ไม่มีความ
ไม่มีควัน
อืมอันสามสิบวิไปไหม
อืม อ่ะสามสิบวิ
อันนี้อันสามสิบวิ
อืม
でเจ็ดสีか僕
เจ็ดสี
เจ็ดสีเอ๊ะちゃんそこにいて。お座り。
อ่ะอ่ะ
いくで。
โตมองอยู่นะคะ ทุกคนนะโตสนใจ มันนึกว่าของกินหรือเปล่า ตกใจแน่เลยลูก <laughs> อุ้ย
うわ、出た。ほら。
<laughs> แล้วโตกลัว อยากให้ดูแล้วโตกลัว
ははは。なるほど。
อันนี้สีอะไร
ほらほらほら。
ออเรน จิ
シーシーシーオレンジ、シーオレンジ。ははは。
ที่ไทยเรียกว่าไฟเย็นค่ะอุ้ยเห่าด้วย
うわ、うわ。
อุ้ย
なと、なと、あ、あかん。
เฮ้ย เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนสีเจ็ดสีไง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมほらほらほら、สีเขียว
เฮ้ยมีโดริ อุ้ย
なと、あ、あかん。
ทำไมอะลูก ไฟเย็นลูก ไฟเย็น
เก้สนุกนะโต
เออ โอ้โห ควัน
จังกวาง
อี
อ๋อ
เออสามสิบวิจริงด้วย
อืมจริงด้วยจริงด้วย
ทำแบบนี้ได้ค่ะ เป็นวงกลม
อาจารย์หยุดให้หน่อยหยุดขั้นหน่อยให้หน่อย
อาจารย์
อาจารย์สวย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 ほら
ที่ไทยเรียกไฟเย็นค่ะอันเนี้ย
あไม่ใช่ดอกไม้ไฟหรอ
ชื่อว่าไฟเย็นชนิดอันเนี้ย
ไฟเย็น
อืม
อืมเขาบอกว่าเกะอันนี้ของเขาบอกเลยจ้ะนาโต見てな。ほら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 。
อืม ไฟเย็น นัดจังอยู่นี่นะคะทุกคน
ほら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 。
เดี๋ยว <laughs> อ่ะเดี๋ยวโดนน้อง เดี๋ยวโดนน้อง
なっちゃんも一緒に。綺麗な。
อืมอะไร
สีสวยเนาะ
อืม
ほら。
จบเร็วจัง ตกลงมันเป็นแบบนี้ทุกอันเลยเหรอในถุงอะทะกะ
うん、ประมาณนะ
เออนานจริงอันนี้นานมากเลย
なあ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 。
หนึ่งนาทีอะประมาณเกือบหนึ่งนาที
なあなあなあ。ああ。
เออ อันนี้ค่อยคุ้มหน่อย
สนุกมาก
<laughs>
เอจานี่เบรกนะ
อืม
ดูนะほら。
โอ้ เป็นแบบนี้
เหมือนที่ไหนไหม
เออ นี่เหมือนเหมือน ไหนขอดูข้างหน้า
ゴールデンやって。シートン、カボクシートン。
เอ้ย
おお、すごいすごいすごい。
เอ้ย อันนี้เหมือนกว่า
あ、これ兄、た飛んでくでく高くは。
เอ้ย อันนี้ยังชอบอะทากา สวยมาก คีราคีราใช่ไหมเว้ย จังชอบอันนี้อ่ะ
好き
เฮ้ย ทากา
สวยไหม
สวย
น่ะよかったな。